แม้เราเองก็รู้ว่าจักรแก้วจะมาเกิดขึ้นกับเรา ท่านก็รู้เหมือนกันนะ รู้ด้วยบุญของท่านบารมีเต็มเปี่ยม เพราะเป็นเรื่องเก่าๆที่เคยได้มาอยู่แล้วเนี่ย ท่านจงหลีกไปเสียเถิดเรานั้นไม่ได้ปรารถนาจักรพรรดิสมบัติ เพราะว่าสมบัติเหล่านั้นยังตกอยู่ในอำนาจไตรลักษณ์ ยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่ใช่ของเรา บังคับบัญชาไม่ได้ เราบังคับไม่ได้และใครบังคับได้เลย ไม่สามารถจะทำให้ผู้ครอบครองล่วงพ้นจากทุกข์ได้ พญาวสวัตติมาเมื่อไม่สามารถทัดทานพระบรมโพธิสัตว์ได้ ก็เกิดความโทมนัส ก็แปลว่าเมื่อใจพระบรมโพธิสัตว์ท่านสงบเยือกเย็น ก็ทำให้พญาวสวัตติมารเหมือนตกอยู่ในกองไฟ เร่าร้อนแทน เพราะฉะนั้นใครที่จะทำให้เราเร่าร้อนเนี่ยเราจงทำตัวของเราให้เยือกเย็น และผู้ที่จะทำให้เราเร่าร้อนนั้น ก็เหมือนตกอยู่ในกองไฟ อันตรายจะไม่เกิดกับผู้ที่ไม่เป็นอันตราย แต่อันตรายจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ทำอันตรายต่อผู้ที่ไม่เป็นอันตราย นี่นี่อย่างนี้ นี่นะจ๊ะ ผู้ที่ทำให้เราร้อนนี่ แต่กลายเป็นว่า เหมือนตกอยู่ในกองไฟ ก็เลยคิดผูก เวรในใจผูกจิตไว้ คิดในใจจากนี้ไปเราจะคอยดู ว่าวาระใดของเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อถูกดวงจิตถูกกิเลสเข้าครอบงำ เช่น คิดถึงกามวิตก คิดถึงสาวสนมนางในหรือ พิมพา เราจะเข้าครอบงำ หรือพยาบาทวิตกหงุดหงิดใครขึ้นมาเนี่ย อุ๊ยกลัวจังเลยหงุดหงิดเนี่ย หรือวิหิงสาวิตกคิดจะเบียดเบียนใคร เราจะถือโอกาสนี้เข้าไปย่ำยีเลย ยามใดที่อย่างใดอย่างหนึ่ง ในเรื่องกามฉันทะ เรื่องเพศก็ตามเรื่องทรัพย์ก็ตาม สติสตางค์นี่ หรือความโกรธความผูกโกรธหรือความคิดที่จะเบียดเบียนไง เราจะเข้าย่ำยีจิตใจท่านตอนนั้นแหละนี่คิดในใจนะ จากนั้นก็คอยหาช่องจับผิดอยู่เป็น นิดเลยตลอดเวลา ติดตามพระบรมโพธิสัตว์ประดุจเงาตามตัว แม้กระทั่งวันตรัสรู้นั่น นี่ก็เจอกัน